สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดสังวาลนะฮะ ลงอยู่ใกล้หาดตาแหวนนะ ตรงลงเรือมาเสร็จแล้วก็จะเลี้ยวขวามาเลย อ่า ถ้าหันเข้าเกาะนะ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน อ่ะ สังวาลบีช อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ชายหาด แล้วก็เป็นร้าน ตอนนี้ก็เหมือนเปลี่ยนแปลงไปนะ จากเดิม เขาก็ตกแต่ง ตกแต่งใหม่ขึ้น อ่ะ ประมาณนั้น เรามาดู มาเดินด้วยกัน เรียวอีกแล้ว <laughs> ไม่มีการทำการบ้านเลยทั้งสิ้น จุดสกัดขี้เมานะ ระวังนะ มันเป็นร้านมานั่งชิลกลางคืนได้นะ ถ้าดูจากประโยคอย่างนี้ ดูที่นั่งเป็นแนวรถเฟอร์รารี่นะฮะ ออกแนวสวยหรูหรานะ เป็นรถเฟอร์รารี่นะ อ่ะ อันนี้เป็นที่นั่งแนะนำดูวิวที่คุณจะได้ นั่งกินไม่ร้อน ตอนนี้รู้สึกได้เลยไม่ร้อน ออกไปทางเย็นด้วย เออ มีไฟด้วย มานั่งกินเครื่องดงเครื่องดื่มมีนะฮะ พร้อมเบียร์เบอร์ ครบ ครบแน่นอน ค็อกเทล อ่ะ นั่ง มานั่งทานได้ มีชั้นสองด้วยนะฮะ
สั่งสีอะไรมา
ขึ้นไปดูได้มั้ง เออคงขึ้น
นี่พี่ก็สั่งมาใหม่
ขึ้นไปดูได้ใช่ไหมครับ โอเคครับ ครับ อ่ะ นี่ ไหนๆก็มาแล้ว อันนี้เป็นแบบไหนๆที่นั่งชิลนะ เมื่อกี้บรรยากาศข้างล่างนะ บรรยากาศข้างบนก็ โอ้ ผมชอบอย่างแรก ผมชอบเป็นบาร์ นี่คือโต๊ะนั่ง นั่งไปเลย ไม่ร้อนครับ บอกเลยสิ่งแรก ตอนนี้ตอนกลางวันแดดอย่างนี้เลย ไม่ร้อน มีพัดลมให้ด้วย อ่า วิวประมาณนี้ โคตรดี โอ้โห มีอันนึง แอบน่าเล่น ดูคุณดู เป็นแนว แทบจะเพิ่ง เพิ่งเคยเห็นอันแรกเห็นไหม เป็นแนวรถอ่ะ เออ โอ้ น่าเล่นมาก ราคาน่าจะเริ่มต้นประมาณ อย่างน้อยเก้าร้อยอะ ประมาณนั้นนะ ไปลองดูถามเอานะ เดี๋ยวผมถ้าถามได้ก็จะถาม เดี๋ยวถามพี่เขาก็ได้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย อันนั้นบานาน่าโบ๊ท คุณน้องครับ ไอ้ที่มันเป็นเหมือนรถที่บนน้ำนั่น ราคาเท่าไหร่ครับ รู้ป่ะฮะ พอจะทราบไหมฮะ
อันอันนั้นไม่ทราบเลยครับมันมันเป็นของทัวร์จีนครับ
ไม่ทราบเลยใช่ไหม ทัวร์จีน อ๋อ เราสอบถามข้างล่างนั้นใช่ไหม
ได้ครับนั่นแหละนั่นแหละของของกรุ๊ปนั่นนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ เออ เดี๋ยวเราค่อยไปสอบถามนะ ตอนเดินกลับ เพราะที่น่าถามเพราะมันแปลก ไม่เห็นมีใครในประเทศไทยเป็นทรงนี้นะ อืม อ่า อันนี้ที่พัก ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม ผมยังหาอันนึงไม่เจอเลยอะ ที่มันอยู่บนข้างบนเหมือนกันนะ อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะ ปรับปรุงใหม่อะไรเงี้ย เออ อ่ะ อันนี้มีที่พักอันนึง น่าจะอยู่ อยู่ข้างบนนะฮะ อ่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ เออ เหมือนกำลังเพิ่งทำใหม่นะ ก็จะมีเก้าอี้ชายหาด ข้างบนยังไม่ได้ปล่อยให้นั่งนะฮะ อ่ะ มาสอบถามมาดีกว่า เออสวัสดีครับ สอบถามเรื่องที่พักได้ไหมครับ
อ๋อของเราไม่มีที่พักจ้ะ
อ้าวไม่
ที่พักต้องเป็นของอีกข้างในคน
อ๋ออ่านข้างในใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ อ่าตรงนี้ไม่มีที่พักนะฮะ เดินกันต่อไป gimbal มันดูถือแบบดีนะ ดี เจ ไอ เมื่อก่อนไปเล่น no name ไงนิดนึง มันก็ไม่ no name นะ แต่มันก็ไม่แข็งแรงเท่านี้มั้ง อืม อันนี้ ดี เจ ไอ เจ็ดละ ก็โอเค ถูกนะ ยิ่ง ดี เจ ไอ เจ็ด ที่ถูกกว่า ดี เจ ไอ ตัวกันก่อนนะ คนทำไมถึงซื้อ เพราะว่ามันจะได้เลนส์ที่กว้างขึ้นน่ะ ถ้าไป crop ด้วยโทรศัพท์มันเองมันก็จะแคบขึ้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่พักอันนึงนะ ชื่ออะไรวะเนี่ย มีที่สอบถามไหม ติ๊กตอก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 หาก่อน มองหามองหา นี่คืออะไรอะที่พักเหมือนกันมั้งเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวัสดีครับ สอบถามเรื่องที่พักได้ไหมครับ
ติดต่อข้างในได้เลย
ข้างใน
อ่าตรงนี้
ตรงนี้ อ๋อ นี่เลยใช่ไหมสอบถามหน่อยครับ ที่พักคืนเริ่มต้นคืนเท่าไหร่มั่งครับ
ลูกค้าจะดูเป็นมุมไหนราคาจะไม่เท่ากัน
เอ่อ จะไปเท่ากัน อันนี้ก็ที่พักใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้แต่ว่าตารางทำห้องอยู่ค่ะ แต่ห้องแรกเสร็จแล้วค่ะลูกค้า
อ๋อ ห้องแรกเสร็จแล้วอ่ะดูห้องได้อะราคาเท่าไหร่พูดไปด้วยเลยก็ได้ครับ
สี่พันเก้า
สี่พันเก้าวันธรรมดาหรือเปล่าหรือยังไงเท่า
คนธรรมดา
แล้ววันเสาร์อาทิตย์ล่ะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับผมอ่ะห้องเสร็จแล้วนะฮะ เอามุมแบบดีๆเลย
สี่ฟอนต์
อ่ะโอ้โห นี่เลยครับ
เล่นน้ำหน้า
มีอ่าง
หาดได้ค่ะ มี surfboard ให้เล่น
ครับ
มี เออไอ้นี่ดำน้ำ
มี surfboard ให้เล่น มี snorkel ดำน้ำ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่โอ้โหลูกค้าแช่อยู่ฮะ เราไม่เข้าไปดูฮะ
แต่ห้องเสร็จแล้วแต่อันนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนก็ได้นะคะ
อ่ะ ครับผม โอเคครับ โอ้โห
ห้องคุณลูกค้าเพิ่งเอาไปค่ะ
ครับมี
ตรงนี้จะเป็นอันนั้นเสร็จแล้วดูไหมคะ
อ่าดูครับดูดูได้ครับ ให้ดูก็ดูหมดเลยครับ <laughs> นี่บรรยากาศข้างหน้านะ เล่นน้ำได้นะ แต่ถ้าอยากเป็นเนื้อทรายหน่อยก็ไปตรงนู้นนะอ่ะมีที่ให้นั่ง นี่ห้องเสร็จแล้ว อันนี้เลยใช่ไหมฮะที่สี่พันเก้าอะฮะ
อันนี้จะเป็นแปดพันเก้า
อันนี้แปดพันเก้าพักได้กี่ท่านครับสองท่าน
ได้สาม
สามท่าน
เออสองท่านนะคะถ้าเสริมพันห้า
เสริมพันห้าพร้อมอาหารเช้า
ใช่
ไม่รวมมอไซค์ใช่ไหมฮะ
ไม่รวม
อาหารเช้าเป็นแบบไหนครับผม
มี American breakfast กับข้าวต้มค่ะ
อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวดู โอ้เท่าไหร่นะเมื่อกี้แปดพันเก้าห้องวิวเต็มนะฮะ เต็มอัตราเลย บรรยากาศส่วนตัว
เดี๋ยวน้ำขึ้ ขึ้นนี่น้ำลงค่ะ
ครับ อ่ะ นี่น้ำลงนะ ตอนน้ำขึ้นจะสวยไปอีกนะฮะ
สวยค่ะ
ครับ นี่มีอ่างจากุซี่ส่วนตัวเลย จัดเต็มเลยนะฮะ เสริมพันห้านะ รวมอาหารเช้า โอเค อันนี้ห้องไทยที่ดีสุดอันนี้ที่พักชื่อที่พักชื่ออะไรครับเนี่ย
มีมีด้านบน Cape Haven ค่ะ
Cape Haven นะฮะ
ด้านบนก็เป็นอีกสองห้องนะคะ
อ๋อ ด้านบนตรงนู้นนะฮะเห็นไหม
เป็น sea view ค่ะ
sea view อันนั้นเท่าไหร่ครับ
ข้างบนจะเป็นห้าพันห้าค่ะ
ห้าพันห้านะฮะ สองท่านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ แล้วอันนี้ล่ะครับ
เอออันนี้สี่พันเก้าค่ะ
อันนี้สี่พันเก้าเหมือนกันอ๋อ
ใช่
อันนี้สี่พันเก้าอันนี้
สามห้องเนี้ย
อ่ะ ที่เราบอกสี่พันเก้าอันแรก
ค่ะแล้วจะมีอีกสองห้อง ห้องขาวนี้ข้างบนจะเป็นดาดฟ้าด้วยดาดฟ้ามีดาดฟ้าที่เดียวใน Cape Haven
โอ้ อันนี้มีมีคนพัก
ยังไม่เออลูกค้าเพิ่งเอาไปทำห้องเสร็จแล้วค่ะ
อ่า ดูดูได้ไหม
ได้ได้ค่ะได้
อ่าฮะไป
มีชมพูด้วย
เราไปดูกันไปเราเดินไปดูกันครับ
อันนี้ทำแล้วแต่ว่าใบไม้ร่วงใส่
ครับผม โอเคครับ เบอร์โทรนี่ดูได้ตรงไหนครับเนี่ย หรือว่า search ก็เจอเลย
อ๋อ search ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้จะมีเพจปลอมนะคะ
อ่ะ
เวลาลูกค้าจะ
ดูจาก Google Map ได้ไหมฮะ
ดูดูจากเฟซอะค่ะ
เฟซ
Cape Haven แต่ว่าผู้ติดตามห้าหมื่นถ้าผู้ติดตามพันสองพันนี่คือปลอมค่ะ
อ่าติดผู้ติดตามต้องห้าหมื่นนะฮะ
ใช่
Cape Haven นะฮะ ตามเสื้อร้องเลยใช่ไหมเมื่อกี้เห็น
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้จะเปียกหน่อยพอดีพี่เขามาทำสระ
อ่า
แต่ถ้าลูกค้าจะเข้าเราจะเข้ามาทำห้องอีกทีนึง
ครับ นี่ราคาเท่าไหร่นะฮะ พูดใหม่
ตัวนี้แปดพันเก้าเหมือนกัน
แปดพันเก้าเหมือนกันนะฮะ เป็นอีก type อีกแบบหนึ่ง
ลูกค้าเข้ามาดูได้
ข้อดีคือจะมีด่านฟ้าใช่ไหมฮะ โอ้ นี่ อันนี้ข้างหน้าจะไม่กว้างเท่าเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
อ่า แต่มีเป็นสระน้ำเลย
ค่ะ
แล้วก็มีอันนี้ แล้วก็มีด่านฟ้า
แต่ถ้าลูกค้าเข้าเราจะเปิดเครื่องให้ค่ะ
อ่า มีเปิดเครื่องฮะ
อ่าอันนี้ยังไม่ได้เปิด
โอเค แล้วอันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง
ดาดฟ้าอยู่ข้างบน
ส่วนนี้ก็แปดพันเก้าเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นห้องชมพู อันนี้จะเป็นแนวเอ่อโมโลแกนนะคะ
อ๋อ อ่ะ จะมีหลาย type พูดง่ายราคาแปดพันเก้า
ชมพูก็สวยค่ะ สระจะอยู่ด้านนู้น
อืม อันนี้เดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ได้ค่ะถ้าลูกค้าเข้าห้องก็จะเปิดเย็นฉีดน้ำหอมอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือ
โอเคครับ
ลูกค้าเพิ่งออกไป
เข้าใจฮะ
ค่ะ
อันนี้ขนมทานฟรีแน่นอน
มีค่ะ มีกาแฟสตาร์บัคกาแฟ
<laughs> อ่าโอเคครับ อันนี้ทางขึ้นข้างบน
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ขึ้นไปดูกันหน่อยนะ
ข้างบนอาจจะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ
ครับ
พอดีรีบไปทำห้องสามห้องนั้น
อ๋อ อ่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำห้องนี้นะฮะ ยังไม่เสร็จ
ค่ะอันนี้ยังไม่ได้จัดเท่าไหร่
อ่ะ ข้างบนก็เป็นแนวนี้นะฮะ อ่า แล้วแต่คนชอบนะฮะ ว่าชอบใช้ไหนแบบไหน
วิว ส่วนมากห้องขาวลูกค้าจะ
อ่า ห้องนู้นจะขายดีสุด
เยอะค่ะ ห้องเนี้ยค่ะ
ห้องนี้เหรอฮะห้องนี้ขายดีสุด
เพราะว่าเป็นดาดฟ้าตอนเช้าลูกค้าก็ตอนกลางคืนดินเนอร์ตรงนี้ เช้าก็ทานอาหารเช้าข้างบน
อ๋อ อ๋อห้องนี้ขายดีสุดเพราะว่าตรงนี้นี่เอง
ใช่
ดินเนอร์
ชมพูเนี่ยสามห้องนี้แหละค่ะขายดี
อืม
ส่วนมาก
ครับ ก็วิวเต็มจัดเต็ม
เต็มตลอดค่ะ
โอเคครับ แล้วทางนู้นเป็นอะไรต่อครับเนี่ย อันนี้
เป็นร้านอาหารค่ะ
อ๋อ นู้นคือร้านอาหารแล้ว
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ข้างหน้ามาเลยค่ะ ทางเข้ามาร้านเดียวกันหมดเลย
อ่า มีที่พักของเราอันเดียว
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับ
ลูกค้าก็สั่งมาทานได้
แล้วรู้ราคาได้ไหมฮะ <laughs> ไอไอเหมือนไอแพโบ๊ทไอมันเป็นรถอะ
อันไหนคะ รถเหรอคะเราต้องถาม
โอเคงั้นพี่จะไปถามเอง ขอบคุณครับ
ได้ได้
ป่ะงั้นก็ คงประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ไปเดินต่อเดี๋ยว
ติดติดติดต่อไปในเพจก็ได้นะคะ
ติดต่อในเพจสะดวกสุด
เพจผู้ติดตามห้าหมื่นค่ะ Cape Haven
โอเคครับ ผู้ติดตามห้าหมื่นนะฮะ
ลืมบอกให้ใส่รองเท้าขึ้นมาได้
<laughs> ครับไม่เป็นไรครับผม โอเค ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปดูในเพจเอาเนาะ
ค่ะ
ถ้าเบอร์เราจำได้ไหม
เคยมีลูกค้ามาแล้วโดน โดนโอนเงินไปแล้ว แล้วแล้วทีนี้ก็มาเสียที่นี่อีกแล้วสงสารลูกค้าสงสาร
อ๋อ โอเค
แต่ว่าส่วนมากลูกค้าจะวิดีโอคอลมาดูก่อนก่อนที่เขาจะเพราะว่าเพจปลอมมันเยอะมากค่ะ
อ๋อ อ่า วิธีที่ชัวร์ที่สุดคือวิดีโอคอลนะฮะ
ใช่ค่ะ ขอดูห้อง
อันนี้เจ้าของหลายที่บอกงี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ โดนเยอะค่ะ
ครับผม ชัวร์สุดคือวิดีโอคอลนะฮะ ดูของก่อน
ค่ะ
อ่า ขอบคุณมากๆนะครับคุณน้องเดี๋ยวพี่เดินออก
ค่ะ
อืม
แล้วพ่อหนู
ครับ โอเค
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวระวังนะคะ
ครับผม ไปเราเดินกันต่อนะ ได้อีกหนึ่งที่พัก วิวแจ่มๆไปนะฮะ ไป ไปกันต่อนะฮะ หาดสังวาส สังวาสหรือสังวันวะ <laughs> แม่ง ภาษาอังกฤษ สังวาสแล้วกัน อืม จำไม่ค่อยได้ อ๋อ อันนี้เป็นร้านอาหารนะฮะ โอ้โอ้ฉันเดินมา เดินได้ใช่ไหมเนี่ย ครับ เออ อันนี้ก็มาใหม่นะ รอบก่อนผมยังไม่มีอะนะ เออ เป็นร้านอาหารนะ แต่เหมือนยังไม่เห็นเปิดเลย เดินทะลุมาเสร็จ อ่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เลยที่พักมาหน่อยนะฮะ นี่น่าจะเป็นไอ้นี่แน่เลยแบบที่แบบว่าไปดำน้ำแล้วออกมานั่งพักตรงเนี้ย อ่ะ นี่ก็ร้านอาหารนะครับ อ้าวสุดแล้ว โอ้สุดแค่นี้ อ่าโอเคงั้นก็คงจบคลิปบรรยากาศ โอ้ยหมามา หมามา จะกัดไหม จะกัดไหม <laughs> โอเค อ่ะ จบด้วยบรรยากาศนี้แล้วกันนะ โอเค สวยอยู่นะ โอ้เมื่อก่อนเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นบาร์นะฮะ แล้วก็มีที่ให้นั่งเป็นแบบ เออ เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> มีที่นั่งแบบอย่างนี้ด้วยอ่ะ โอเค ก็คงจบคลิปสำหรับหาดสังวาส ประมาณนั้นนะ ประมาณนี้ปุ๊บ